เริ่ม
มิสุเกียร์พัดลมสวัสดีครับ ครับ ขอขอดื่มน้ำได้ไหมครับ
เอาเลยครับ นี่โอ้ยหน้าตาเหมือนท่านประหลัด
ครับครับ เออท่าน ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ชื่อปริญญาที่ปรึกษาการขายปริญญาดุโสภาครับชื่อเล่นชื่อเล็กครับอ่าโทษนะครับลูกค้าชื่ออะไรครับผม
ครับ อ๋อเทียนครับผม
เรียนนะครับอ่าตอนนี้ทางศูนย์บริการของเรานะครับผมมีเครื่องดื่มไว้บริการลูกค้ามีทั้งกาแฟชาโอวัลตินหรือว่าขนมเค้กลูกค้าต้องการอะไรไหมครับผม
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
น้ำเปล่านะครับโอเคครับขอบคุณครับผมอ่าวันนี้ลูกค้ามาเข้าศูนย์บริการหรือว่ามาดูรถใหม่ครับ
อยากดูรถอยากดูรถ
ดูรถใหม่อ่าเบื้องต้นนี้ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนครับดูมาก่อนไหมครับ
อยากได้กระบะอยากได้กระบะครับ
อยากได้รถกระบะนะครับผม
ไปขนควาย
อ๋อ
เอากระบะแคปเอากระบะตอนเดียวตอนเดียวอ่าตอนเดียว
กระบะ ตอนเดียวนะครับผมอ๋อคืออ่าลูกค้าตอนนี้มีรถใช้งานอยู่ไหมครับหรือว่าจะซื้อเป็นรถคันแรก
จะซื้อเป็นรถคันแรก
รถคันแรกนะครับ ลูกค้าเคยทดลองขับรถมิตซูมาก่อนไหมครับ
เคยบ้างเคยบ้างกับของเพื่อน
เคยบ้างนะครับเนาะอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ลูกค้าทดลองขับนะครับเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับ
อ๋อครับ
อ่าแต่ผมจะแนะนำตัวสี่คูณสี่ให้ลูกค้าทดลองขับ
โอ้ดีเลยดีเลยดีเลยครับ
ว่าจะมีค่ากำลังในการขนสัตว์ของพี่
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับครับขอบคุณขออนุญาตนะครับ
ครับ
เอาเลยครับ
ครับผม
ครับครับ
เชิญลูกค้านั่งก่อน
ครับ
ครับ ครับผม ผมที่ปรึกษาการขายนะครับชื่ออุเทนมือนะขออนุญาตแนะนำตัวครับผม
ครับ
เอ่อเอ่อลูกค้าชื่อเล่นชื่ออะไรครับจะได้เรียกลูกค้าถูกนะ
ชื่อนิกกี้ครับผม
นิกกี้นะครับคุณคุณลูกค้าเคยอยากมันมามาที่โชว์รูมนี่อยากเอ่อ ดูรถยี่ห้ออะไรเออเอ่อรุ่นรุ่นอะไรครับผม
อ่าดูเป็นรถเก๋งคันเล็กๆอะครับผม
เก่งคันเล็กๆเนาะ
ครับ
ลูกค้าใช้เองหรือเปล่าครับ
ใช้เองครับผมครับ
เคยไปดูที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ยังเลยครับผม
เป็นงั้นผมแนะนำเป็นรถมิลานแล้วกันประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ยี่สิบสามจุดสี่ กิโลลิตรอ่าเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าเนี่ยทดลองขับนะครับผม
ได้ครับผมขอบคุณมากเลย
ครับผม ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
การสวัสดีค่ะ
นี่
ดิฉันนางสาวอาทิตยาเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะขอแนะนำตัวนะคะ ลูกค้าค่ะศูนย์บริการของเราจะมีพวกกาแฟ ขนมโอวัลตินลูกค้าสะดวกจะดื่มน้ำอะไรคะ
เป็น กาแฟก็ได้ครับ
กาแฟมาให้นะคะ
อืม
ลูกค้าจะมาเอ่อชมรถรุ่นไหนคะ
แอดฮาร์ดครับ
ค่ะใช่ไหม
ครับ
รถประหยัดน้ำมันเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับเซลล์มิซูสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามีรถทดลองขับ เดี๋ยวหญิงจะพาลูกค้าไปเชิญทดลองขับด้วยนะคะ
ได้ครับ
ดูเสื้อเขา
เชิญค่ะ
มันต้องสลับกัน
เอาเลยครับ
สวัสดีครับมิซูเจียงสาขาบางนา เดี๋ยว
อ่า
สามสิบห้าไม่บวกด้วยพี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมที่ปรึกษาการขายชื่อสมชายครับชื่อเล่นชื่อเอกนะครับขออนุญาตนะครับคุณลูกค้าชื่อชื่ออะไรครับ อ๋อพี่หญิงนะครับโอเคครับพี่หญิงตอนเนี้ยอ่าทางมิซูเจียงนะครับมีเครื่องดื่มนะครับมีกาแฟโอวัลตินนะครับแล้วก็พวกขนมปังเค้กอะไรเนี่ยคุณลูกค้า อยากได้แบบอันไหนครับ
แอร์ร้อนค่ะ
กาแฟร้อนนะครับได้ครับเดี๋ยวผมไปทำให้นะครับ อ่าตอนนี้ ลูกค้าครับอ่าตอนเนี้ยที่ลูกค้าที่มาดูเนี่ยลูกค้าดูรถอะไรเป็นพิเศษไหมไว้ไหมครับ
อ๋อดูไว้ค่ะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง
อ๋อรถ Xpander นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับตัวตอนเนี้ยนะครับมันมีตัวไฮบริดที่ออกมาใหม่ด้วยครับมีรถไฟฟ้ากับรถ กึ่งไฮบริดตัวนี้ครับเป็นรถน้ำมันกับรถไฮบริดลูกค้าสนใจเป็นตัวไหนดีครับ
ตัวไฮบริดค่ะ
ตัวไฮบริดนะครับอ๋อดีเลยครับตัวนี้มันจะเป็นช่วยตัวการประหยัดน้ำมันด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม
แจกเลยครับแจกเลย
มิซูเจงอุดรสวัสดีครับวันนี้ลูกค้ามาติดต่ออะไรครับ
อ่าว่าจะมาดูรถค่ะ
มาดูรถนะครับเชิญนั่งก่อนครับผมน้ำก่อนครับผม
นี่ โอ้รวนเลย
คุณลูกค้าขวางทางเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมเซลล์แบงค์ที่ปรึกษาการขายของสาขาเรานะครับอ่า
โอ้ โอ้
ค่ะ
ขอทราบชื่อคุณลูกค้าหน่อยครับ
ชื่อฝนค่ะ
คุณฝนนะครับอ่าวันนี้คุณฝนมาดูรถนะครับคุณฝนมาดูรถเป็นรุ่นไหนครับผม
อ่ามาดูเป็นปาเจโร่ค่ะ
รุ่นปาเจโร่นะครับก่อนอื่นนะครับทางศูนย์บริการเรามีน้ำขนมเค้กนะครับไม่ทราบว่าลูกค้ารับเป็นอะไรดีครับ
อ่ารับเป็น
มีกาแฟด้วย
รับเป็นน้ำเปล่าค่ะ
รับเป็นน้ำเปล่านะครับโอเคครับน้ำเปล่านะครับลูกค้ามาดูรถปาเจโร่นะครับปัจจุบันลูกค้าใช้รถอ่าอะไรอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่าปัจจุบันใช้รถเก๋งอยู่ค่ะ
ใช้รถเก๋งอยู่นะครับอ่าสมาชิกในครอบครัวมีกี่คนครับ
ค่ะ อ่ามีประมาณห้าคนค่ะ
มีประมาณห้าคนนะครับก็เลยอยากจะหารถที่มันใหญ่ขึ้นโอเคครับถ้างั้นผมขออนุญาตพาลูกค้าทดลองขับนะครับ
ใช่ค่ะใช่ ได้ค่ะ
ครับผมครับ
มิซูเจียงอุดรสวัสดีค่ะ
โหลุง ลูกค้าเปิดตู้เองเลย
อ่าวันนี้ลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
วันนี้มาดูรถครับ
อ๋อเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณนะ ครับ
ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีมครับโอ้โห
ค่ะ อ่าวันนี้ลูกค้ามาดูอุ๊ยโทษค่ะ อ่าลูกค้าอ่าทางโชว์รูมเรามีบริการน้ำกาแฟนมขนมลูกค้ารับอะไรดีคะ
รับกาแฟครับ
ค่ะกาแฟนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะวันนี้ลูกค้ามาดูเป็น
ชื่อแบงค์ครับ
<laughs> อันแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
อ่าลูกค้าลูกค้าชื่ออะไรคะอุ้ยโทษทีค่ะอุ้ยหนูลงนะพี่สุเอาใหม่
ชื่อแบงค์ครับ
เอาเอาเอาต่อแล้วแล้วยื่นนำบัตรยื่นนำบัตรแล้วเรายื่นนำบัตร
ได้ไหม เออ
ยื่นนำบัตรเลย
เอาใหม่เอาใหม่หนูเอาใหม่อย่าเพิ่ง
เออเอาโอเคโอ้
พี่สุเจียงอุดรสวัสดีค่ะ
ครับ ตามมาทำอะไร
เดี๋ยวนะหนูเห็นหน้าพี่หนูต้องขำ
เออ
ถ้ากูตลกซะแล้วอ่ะ
เออ
เอาต่อ
อ่าลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
วันนี้มาอู่รถครับ
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
อ่า
ครับ